ทำไมหลายคนถึงยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้มาฟังกันนะครับ บางคนเนี่ยเรียนเก่งนะทำงานเก่งนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเลยคือเรื่องของทัศนคตินะฮะ ทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้อื่น ทัศนคติไม่ดีต่อ ต่อต่องานนั้นนะครับนะฮะ คือจะมีความเป็นตัวตนหรือว่ามีอัตตาแล้วกันนะ หรือเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ามีอีโก้แล้วกันนะฮะ ถ้าเราเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็มีความรู้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ แค่เสริมในเรื่องของไอ้ตัวทัศนคติเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เราลดอัตตาตัวตนลงนะครับนะ เราคือบางเรื่องเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งนะครับนะ แต่เราก็ต้องปรับตัวที่จะอยู่กับผู้อื่นให้ได้นะฮะ ยิ่งทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ หรือว่าในในหมู่คณะใหญ่ๆแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องมีความแน่นอนครับ เราต้องเจอคนที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมนะฮะ เราเองก็ต้องมีการปรับตัวที่จะให้เข้าสู่กับวัฒนธรรมนั้นให้ได้นะครับนะ ดังนั้นวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องของระบบความคิดนะฮะ การทำงานนะฮะ การอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ ผ่านอะไรฮะ ผ่านทัศนคติที่เป็น หรือที่เขาเรียกว่า mindset แล้วกันนะครับนะ mindset เป็นเรื่องที่สำคัญนะ สำหรับคนเก่งคน คนที่ทำงานเก่งอยู่แล้ว มีความรู้อยู่แล้วนะครับนะฮะ ผมขีดเส้นใต้นะครับนะฮะ เก่งอย่างเดียวไม่พอ มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีทัศนคติที่ดีด้วยนะครับ ถึงจะก้าวสู่ความสำเร็จนั้นได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ มีความรู้ก็ดีนะ มีความเก่งก็ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าทัศนคตินั้นต้องดีด้วยนะครับนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ๆนะฮะ